เอาละครับทุกคนถึงเวลา Typical Color อัปเดตคริสต์มาสแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่ามันมีอัปเดตอะไรใหม่บ้างนะครับ มาครับคริสต์มาสครั้งนี้อัปเดตมีชื่อว่าคริสต์มาส2025 นะทุกคน โอเค ซึ่งมาในวันที่ 20 December แต่เมืองไทยน่าจะมาวันที่ 21 นะครับ แล้วก็ครั้งนี้คือมี Battle Pass ใหม่นะครับ มี Season Pass Battle Pass แล้วก็มีกล่องใหม่ด้วยนะครับทุกคน โอเค มาไปดูว่ามีอะไร อันนี้คือปืนใหม่ น่าจะ Battle Pass นะครับทุกคน มี Shooting Star แล้วก็ Upper Hand นะครับทุกคน Sniper น่าจะเป็นreskin นะอันนี้ โอเค ต่อไปในส่วนของ Cosmetic Scout Soldier โอเค เดี๋ยวตามนี้เลย เดี๋ยวผมเลื่อนผ่านให้ดูเร็วๆนะ โอเค ในส่วนของ Tool อันนี้เป็นกล่องใหม่นะครับ แล้วก็Paint กล่องใหม่เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่ามันมีเปิดแล้วได้อะไรบ้างนะครับทุกคน โอเคก็ตามนี้นะครับโอเคในส่วนของ taunt ใหม่นะครับ ก็มีเพิ่มมา 2 taunt นะครับ taunt Scout กับ Demoman โอเคมาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ผมเพิ่งสังเกตว่าอัปเดตครั้งนี้คือมันไม่มีแบบว่าไม่มี map ใหม่เลยนะ มันน่าจะเอาแบบว่าอัปเดตจาก10 years anniversary แล้วก็แค่นั้นเลย <laughs> ผมไม่ได้อัปเดต โอเค เดี๋ยวมาดูBattle Pass กันนะครับทุกคน อันแรกก็เงิน cosmetic มีถังสี โอเค เดี๋ยวให้ดูเร็วๆนะครับ อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ cosmetic <laughs> ผมคิดว่าอาวุธ โอเค อันนี้เป็น Market Gardener นะครับ ของ Soldier เป็นแบบว่าดาว อ๋อ โอเค นี่ op จริงด้วยครับ op reskin โอ้ย ถือว่าก็ได้เร็วอยู่ได้เร็วอยู่เฮ้ย โอ้โห มีFistinium grenade launcher ครับทุกคน โอ้โห แล้วก็unusual ใหม่ครับ โอ้โห อย่างนี้คือแบบว่าน่าสนใจมาก โอเค มาสักเกมครับ มาสักเกมเล่น Soldier แล้วกันทุกคน โอ้โห มีFistinium อันนี้อ่ะโอ้โห ดีเลยอะ grenade launcher สวยสวยครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน map White Lane นะครับ เป็น reskin เฮ้ย spy ไป <laughs> โอเค อุ้ย โอเค สวยเพื่อนแป๊บนึงนะทุกคน <laughs> เหมือนผมเปลี่ยนเซตแล้วมันเลยเร็วๆ งงๆ ไงไม่รู้ โอเค เฮ้ย Scout ใช่หรือเปล่าที่เหมือนเห็น นี่ไง คุณอยู่ตรงนี้ทำไมคุณอยู่ตรงนี้ โอเค มามามาครับ Soldier ค่อนข้างมันเลยตอนนี้เออแต่ดูเหมือน HUD ผมมัน bug bug ยังไงไม่รู้ <laughs> ไม่เห็น Intel ว่าเก็บได้เท่าไหร่ โอเค ได้เวลาไปยิงข้างบน เฮ้ย โอเค นี่ <laughs> ศพศพเฉยเลยศพติด เฮ้ย นี่ไง นี่ไงเนี่ย เฮ้ย engineer หวัดดีจ้า <laughs> หวัดดีจ้า engineer เฮ้ย นี่ไง ยิงรัวๆ ยิงฟรีฮะ ยิงฟรี ยิงฟรี เอาสิ เอาสิ Scout มาแน่นอนครับ เมื่อกี้เหมือนเห็น เฮ้ย นี่ไงหวัดดี มาเปล่ามา มาโอ้ยรัวๆ อย่าเก็บนะ Intel เราด้วย กันได้ไหมเพื่อน กันไป กันไป ตามไปก่อนสวยสวย return ไปละ ได้เวลา cap ครับเฮ้ยสวยเพื่อน cap ไปเลยโอเค ฝั่งนั้นโดด <laughs> ไปไปไป โอ้โห Soldier ในเกมนี้คือมันก็ สนุกเนี่ยเหมือนผมไม่ได้เล่นนานแต่ที่จริงก็เอาจริงมันก็กลางๆอะผมก็ไม่ได้เล่นตลอดอะ Typical Color โอเคแต่ตอนนี้คือโดนแคมป์แล้ว โอ้ย โอเค โอ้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 เฮ้ยแล้วผม drop อะไรอะ drop หมี drop หมีว่ะทุกคน <laughs> ไอ้นี่ของ Demoman Demoman เป็นหมี โอเคเดี๋ยวลองดูฮะก็อย่างที่เห็นนะมันไม่มี map แบบว่า map ใหม่อ่ะทุกคน มันเป็นธีมแบบ <laughs> ไม่คิดมากเลยอ่ะมันมีน้อยมากโอเค โหหมี แล้วหมีดูน่ารักมากโอเคเฮ้ยผมลืมอะไรเลยลืม contract โอ้โห โอเคอย่าลืมกด contract ทำด้วยนะครับจะได้ battle pass เร็วๆมาเวลามัน Demoman ตัวหนักเลยผมชอบ Demoman I love Demoman เฮ้ยหมอไปไหนไปไหน50เฮ้ย scout นี่ไง damage big damage big damage โดนไหมโอเคสวยบินไปซะ เขาจะมาหรือเปล่ามาทางนี้ไหม ไหวป่ะเพื่อน <laughs> ไหวป่ะเนี่ย โอเคมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วนี่แหละมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว สวยสวย เพียงก็ให้สวยเพื่อน ไปไปไปอยู่ด้านนี้ด้านนี้ถูกแล้วถูกแล้ว อุ้ย sniper sniper โอ้โหระยะ500 ล้านเมตรเมื่อกี้เลเซอร์มาไกลเลย โอเคเผื่อมีคนมา เดี๋ยวผมลองใช้หมีที่ผมเพิ่งได้มาด้วยว่า <laughs> มันคืออะไร ฝั่งนั้นอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคเจอแล้วเฮ้ย Demoman โอ้โห sniper โอ้ยยา โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยอยู่ก็โผล่มา sticky jump ไปใช้หมีตบเฮ้ยสวัสดีจ้ะหมอสวัสดีจ้ะ โอ้โหเลยอย่างนี้ไม่น่าเลย ไม่น่าเปลี่ยนเป็น rocket jump เลยไม่ใช่ sticky jump สวัสดี engineer อย่าดูเลย heavy นั่นแหละ ยิงเขายิงเขาโอ้โหไม่สีนั้นเยอะจังวะ สีนั้นเยอะ เยอะ scout ขำ scout ขำ เอ้ยมี explosive มันระเบิดได้วะ ขอลองดิ เอ้ยได้นี่ไง มาโอ้โหหนีอีกหนีทำไมหนีทำไมหนีทำไมโอเค โอ้มันระเบิดเหรอวะ มันอาราคูเคเบอร์ป่ะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วย ใน <laughs> TF2 เหมือนไม่มี โอเค ยิงก็ให้ยิงก็ให้ โอเคผมขอเปลี่ยน map ให้เข้ากับธีมคริสต์มาสหน่อยนะทุกคน โอเค มาตอนนี้เราอยู่ใน map ปาเกล Winter เป็นแบบว่าคริสต์มาสโอเคสวยโอ้โหเปิดมาก็เยอะเลยยี spy ชัวร์ spy ชัวร์โอเค โอ้เยอะเยอะเยอะครับเยอะ เยอะเยอะ เยอะมากเยอะมากสวยสวย one tap one tap โอ้โหโคตรร้ายแรงร้ายแรงเข้าใจไหม cap เลย cap เลย เอ้ยอย่ามานะ อย่ามานะมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วทีม โอเค สวย โอเคโอเค แบบนี้ โอ้ย Soldier อย่าทำอะไรฉันอย่าทำอะไรฉัน sniper อุ้ยมันบินไปไหนวะเนี่ย ไป โอเคโอ้โห เปิดมาก็รัวๆเลย ได้กี่ kill วะเนี่ยเฮ้ย spy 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 ระวังเพื่อนนั่นแหละ ได้6 kill นะครับ เดี๋ยวผม หาว่าจะเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่าผมขอไป no โอ้โห โอเคมาสเกลแวนบ้าง มา มีใคร สวัสดีจ้าอุ้ยโดนอยู่โดนอยู่ ไปโลสวยครับสวยสวยมากทีม โอเคโครงกระดูก อันนี้คือมันคืออะไรครับผมก็ลืมแล้วว่ามัน อ๋อนี่ไง warp assassin ครับ ยิงก็ให้ยิงก็ให้โอเค ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึง HUD มัน broken นะทุกคน <laughs> ไม่เห็นเวลาแล้วไม่เห็น point ว่าใคร cap แต่ตอนนี้เราน่าจะ cap อยู่ โอเค ดูเหมือนฝั่งนั้นก็โดน <laughs> คุกด้วย sentry ยาโอ้โห อย่าตั้งนะ โอ้โหแย่นะครับพอตั้งทำไมคุณทำอย่างนี้ engineer sentry ahead sentry ahead no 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 ขอบคุณครับ โอเค ไม่มี sentry อะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้โอเคไป ด้านนี้แล้วกัน ด้านนี้ อ้าว มา โอ้ยไม่ขึ้นอีกเฮ้ย Pyro สกิด แล้วก็ไป ลาก่อนขอคุณแทน ขอคุณแทน no เกือบได้แล้ว อย่างนั้นผมต้องเล่นตัวใหญ่หน่อย <laughs> ชอบเล่นแบบว่าชอบเล่น Woman มากสนุก แบบว่า damage มันเยอะแล้วมันก็ ผมก็เล่น <laughs> เล่นรู้เรื่องอยู่เฮ้ย Soldier อย่า โอเคสวย หมอฮิวฉันหน่อยฮิวฉันหน่อย โอ้โห damage เยอะมากฮิวฉันหน่อยหมอ <laughs> ฮิวฉันหน่อย โอเค โอ้ยังมาอีกยังมา เยอะมาก โอ้สวยสวยสวย โอ้ย ยอมแพ้ซะสีฟ้า ไม่ใช่สีเขียว เป็นสีเขียวเป็นสีฟ้าโอ้โหจบแล้ว โอเคทุกคนก็ คริสต์มาสอัปเดตมีประมาณนี้ครับทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบนะครับกดไลค์จะเป็นกำลังใจให้ผมแบบอย่างมากเลยนะครับ โอเคทุกคน <laughs> อีกนิดนึงฮะผมขอเปิดกล่องคริสต์มาสดูนะครับว่าเราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าเปิดสัก5กล่องเลย ขอให้แบบว่า unusual มาเหอะโอเคเปลืองเงินมากแต่ก็ไม่เป็นไร มาครับเปิดหน่อยเพื่อขอให้ได้ ก่อนจบ โอเคได้เสื้อ มาต่อครับต่อ ขอ unusual unusual ได้ไหมได้เสื้ออีกแล้วครับ ต่อเลยต่อเลยโอเค3กล่องสุดท้าย โอ้โหเสื้อเยอะมาก ครั้งนี้ <laughs> เสื้ออย่างเยอะ unusual เอ้ย unusual unusual ได้ unusual แล้วโอ้โหแล้วตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ my god โอเคสวยครับทุกคน กล่องสุดท้าย unusual หรือเปล่า unusual ไหมไม่มันจะเป็นแบบว่า สีม่วงนะครับ ตัวอะไรวะนั่นน่ะได้เป็นไพโลอ่ะ โอ้แล้วเอฟเฟกต์เป็นยังไงวะเนี่ย เป็นผ้าคลุมครับเดี๋ยวผมขอ <laughs> แล้วผมขอดูก่อนปิดแล้วกันดูก่อนปิด โอ้นี่ครับ สีม่วงเลยโอเค อันนี้จบแบบว่าคลิปแบบว่ามีความสุขแล้วทุกคนโอเคครับเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย